พามาเก็บเห็ดม่วนหลาย
อยู่
พุ่นน่ะ
เฮ้ยขุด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  โอ้
อุ้ยคุณเห็ดน้ำหมากเจ้าสองสามดอกหนึ่ง
เออสิเอาอวบอวบอยู่ มาเด้อพี่น้องไปแกงกินกัน
เฉียวอบวบอยู่ โอ้มันขามันตัดรถขามันอยากอันนี้ตัวนี้ขามันนอนยายจะแบกไปมันหนัก
บ่ จะไปแกงมันหายาก
พุ่น ไป
มันหายาก
เออไปแม่ไปไปไป
ไม่ดอก
นั่นสองดอกมันได้วะน่ะ
ใช่มันคือมองเห็น
นี่แม่เห็ดน้ำหมากเจ้า
ไม่เอามันแก่แล้ว
มันไม่แก่ดอก
อวบอวบเอาอยู่
เออดอกน้อยๆนะมันไม่แก่ดอก
มันแมนอยู่บ่ล่ะ
แม่น
หอมกระดอดอกอัน เฮ็ดผึ่งอันนี้โอ้อวบอยู่ คิดว่ามันแก่แล้ว
ยาย พี่นี่ เอาเบิ่งกันนี่ นี่พี่น้อง
แก่โอ้ยไม่ได้ค่ะเด้อแต่
โอ้ยเหยียบซะนั่นน้อยๆอยู่ตีน
คิดตะเล็ด
ที่เต็มขู่แล้ว อู้ดจุ่มหนึ่ง
พี่น้องเองมาเด้อ โอ้กำลังอวบเนี่ยเอามาเอาหมองอวบๆนี่ละ จังขาใหญ่มาจังเป็นมอด
คุณซุ้มหนึ่งแม่งเต็มงาไหมอะ เดี๋ยวขอสิย่างไปเก็บไว้ให้จังไปตัดขาเด้อ
ยังเต็มอยู่ค่ะ
ว่าหันคอยก็เก็บให้กองไว้ให้รัก
แค่ตะเล็ดอวบอวบแท้นี่
อวบอวบ โอ้ยเก็บบ่ไหวแล้วแกมาเก็บเอาพวกเนี้ย
เอาเฮ็ดอันนี้ก่อนนี่ มันก็อวบมันเอามันคือสีเขียว
ผุ่นกระต้าคอยกระกองอยู่กันก็จะไปเห็ดผุ่น
มันแมนบ่หน่อยนี่
ไหน แมน แมงหมกเลยโอ้ยพี่น้องเอาบ่ไหวเอาย้ายย้ายมาเก็บเอาคนที่ปากกระต้าคอย เนี่ยคอยกองไว้ให้แล้วนะ นะ พี่ เนี่ยแมนหมดน้ำทางนี่ยาย ไปเอากระต้ากันพี่น้องเอ้ย โอ้ยมึงเนี่ย แม่นหมดนี่ น้ำทางนี่ป๊าด ยาย เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เพื่อนทั้งหนึ่งก็แก้แก้จะกับบ่มา จักเสียไปใส่ กระต้าค่อยกระเต็มมอกกอกแล้ว ฮะ